ก็นะคะสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องโทษซิมโรบอยแล้วขอโทษนะที่หายไปนานนะเพราะว่ามันไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ทำเลยอะนะครับผมก็แบบ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปแล้วก็ขอโทษด้วยนะที่หายไปนานคือมันไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ทำจริงๆนะครับ ก็วันนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีการหาดาบ Rengoku เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นดาบ rare ที่สุดในเกม Blox Fruits แล้วนะครับนี่เป็นดาบที่ PVP ดีที่สุดนะครับคือ damage นี่โคตรแรงอะแล้วคือดาบเนี่ยที่มัน rare ที่สุดในเกมเนี่ยก็คือแบบมันโกงมากครับมันโกงคือแบบดาบอันนี้คือมันโคตรโกงครับดูนะเดี๋ยวดู skill Z นะครับ ไอสัตว์ไอเหี้ยนี่มาอีกแล้ว มันอะ เดี๋ยวผมขอย้ายไปเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟวีก่อน จริงครับพวกคนเคยเจอพวกไอ้เหี้ยพวกไอ้เหี้ยอย่างงี้ไหมแม่งแบบคนไม่อยาก PVP แม่งเสือกมา PVP ไอสัตว์แม่งเสียค่าหัวฟรีเลยไอ้เหี้ยเนี่ย สัตว์เดี๋ยวให้กูเลเวลตันไอสัตว์กูมาฆ่าแม่งไอ้เหี้ยเนี่ย ก็คือมันเป็นดาบ rare ที่สุดนะครับแล้วก็แบบ ไม่อยากพูดอะไรมากนะแบบหมั่นไส้เหี้ยเนี่ย แม่ง ก็คือ damage น่ะก็แรงแล้วก็ตีแรงอยู่นะครับก็คือแบบ skill Z เนี่ยมันจะล็อกเป้าให้เลยนะเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะ skill Z นะ นี่แต่ skill X ยังไม่ได้ ฟาร์ม mastery นะมันต้องใช้ mastery อยู่ที่300เชี่ย350 mastery เลยเหรอ แล้วภาพกูกระตุกนะ วันนี้เราก็จะมาสอนหากันเงื่อนไขในการหาเราต้องไปตีบอสนะครับก็คือถึงดาบอันเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่หลักแดงก็คือนะครับ เนี่ยมันดูเยอะมันอยู่ที่ ไหนวะ เนี่ย มันจะอยู่หลักนี้นะครับหลักไม่แดงนะแต่มันก็แบบ ถึงมันจะไม่อยู่หลักสูงสุดเหมือนดาบเซเบอร์เนี่ย มันก็แบบเป็นดาบที่ rare อยู่ดีนะครับคือดาบเนี้ยไม่หายากอยู่นะครับหายากอยู่คือแบบลองคือลองอันที่สองของดาบโซโลเลยครับ คือไอ้ดาบโซโลเนี่ยแม่งแบบ หายากชิบหายอะไอ้ดาบโซโลเนี่ยถึงจะอยู่หลักแดงก็จริงนะแต่แม่ง damage โคตรกากนะครับ ก็คือดาบอันนี้ก็คือมันแบบไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่แต่มันก็แบบ ก็พอได้เนาะ พูดไม่รู้เรื่องละ เพิ่งตื่นนอนมาด้วยนะครับโอเค ก็คือเราต้องไปตีบอสนะมันจะ drop กุญแจอยู่เนาะมันต้องไปที่ ปราสาทน้ำแข็งเนาะ นั่นปราสาทน้ำแข็ง เดี๋ยวผมปอไปปราสาทน้ำแข็ง ปราสาทน้ำแข็งอยู่นี่นะครับ ขอใช้ skill ปราสาทน้ำแข็งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่โปรนะมันเป็น bug นะเดินทะลุได้ ใครมันมาอยาก PVP กับกูอีกแล้ว ขอหนีนะไม่อยาก PVP กับใครอ่ะ แม่งกระเด็นมาสักไกลเลย เนี่ยปราสาทน้ำแข็งน่ะ ไอ้เฮียนี่กระโดดยากจังวะ ขอใช้นี่แล้ว Flash Step นะ โอเคมา เนี่ยปราสาทน้ำแข็งอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันครับ เนี่ยปราสาทน้ำแข็งนะเฮ้ยเป็นไรแดงวะ โอเค ไม่รู้ว่ะเนี่ยปราสาทน้ำแข็งอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปกันผม ใช้เป็นผล rocket ก่อนครับ มันบินได้ไงผล rocket นะ ผมซื้อถาวรมาแล้วนะครับ ไอสัตว์ตก ไอสัตว์กูไม่ PVP เหี้ย อ่ะมันจะฆ่าไอ้เหี้ยแล้วฆ่าไปเลยสัตว์ เตรียมแบน เตรียมแบนเตรียม จำได้นะแม่ง ชื่อเหี้ยเนี่ย ส่ง โอเคมา ไอพวกเหี้ยเนี่ยมันเหี้ยจริงๆนะครับไอพวกเหี้ยเนี่ย ขอด่าถึงไอพวกที่มันแบบชอบ PVP กับคนที่แม่งไม่อยาก PVP นะ แม่งบินก็เสือกช้าอีก สาเก็บค่าของ mastery มา ใครที่เป็นนิสัยอย่างนี้นะระวังตัวนะ ระวังตัวนะไอสัตว์เดี๋ยวโดนแบน ใครแม่งเป็นนิสัยอย่างนี้นะ ไอสัตว์ระวังตัวโดนแบนเลย ชิ้นนี้ก็ช้าจังวะ ไปต่อนะ งงนี้ซื้อแสงถาวรดีกว่า แสงถาวรนี่มันดีนะ เพราะเติม Robux part หน้าผมจะไปซื้อแสงถาวรสักหน่อยนะ มันดีนะครับ ไปปราสาทน้ำแข็งตรงนี้นะครับ ที่แบบต้องที่มันอยู่ตรงที่เสก ที่สถานที่เสก ที่เป็นสถานที่ของบอสหนวดดำนะครับ วันนี้มาหยาบหน่อย ไป ดูดิเสียค่าหัวไปเท่าไหร่ลง มาถึงแล้วนะ บอสอยู่ในปราสาทแล้ว ทุสาว ไอ้สัส อ๋อกูรู้แล้ว น่าจะเป็นไอ้เฮียลีฟฟรีแน่เลยมันต้องเป็นนักล่าค่าหัวแน่ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเตรียมแบน มาก็คือเงื่อนไขในการตีบอสนะครับเราก็ต้องเลเวลให้ถึงก่อนนะก็เหมือนการแบบ ให้ถึงทำ quest นะเนี่ย ไม่นะเลเวลคือต้องมาประมาณ เลเวลคือต้อง 1,100 ขึ้นไปนะครับ มาเดี๋ยวเราขึ้นไปบนนั้นเลยนะ ตรงนี้นะนี่เห็นไหมมันจะมีฮาคิสังเกตมันจะมีฮาคิอยู่นะขายอยู่นะนี่ มันเดี๋ยวแต่ผมไม่มีตังค์ว่ะผมไม่มีไอ้นี่เลยเนี่ยบอสก็จะอยู่ในนี้ครับ เลเวลก็คือต้อง 1,400 ขึ้นไปนะ เป็นบอสคูซันครับคือมันจะ drop กุญแจมา2กุญแจนะครับกุญแจแรกนะจะเป็นกุญแจสีน้ำเงินเนาะเอาไว้เปิดห้องอันนี้เนาะนี่นะ เนี่ยเอาไว้เปิดห้องอันนี้ ถ้าใครยังไม่ได้เปิดอันเนี้ยมันก็ยังปิดอยู่นะถ้าใครได้กุญแจมันจะมีกุญแจ2อันนะครับให้ drop นะ ก็คือถ้าเป็นกุญแจสีน้ำเงินนะหรือสีเทาเนี่ยแหละผมจำได้มันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าสีน้ำเงินเอาไว้เปิดห้องนี้น่าจะเอาไว้สำหรับซื้อ ขาดำซันจิ V2 ปะน่าจะใช่นะครับโอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นกุญแจของสำหรับไว้เปิดหีบ ถ้าใครยังไม่ได้มาเก็บดาบ Rengoku เนี่ยมันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับแต่ผมเก็บไปแล้วไงมันไม่มีกล่องให้เก็บแล้ว ก็คือมันจะต้องใช้กุญแจในการเปิดกล่องนะมันจะเป็นกุญแจสีเทาเนาะเพราะว่าอัตราในการ drop ของกุญแจเนี่ยแบบ ยากอยู่นะครับยากอยู่นะ ก็คือแบบมันก็ขึ้นอยู่กับดวงอะเพราะมันก็จะมี drop ไม่ drop มั่งนะ ถึง drop มาแล้วแต่ถ้าไม่ใช่มันก็เสียดายนะ ขอเปลี่ยนใช้ผลบุดดาไป มาฆ่าบอสนั่น เอาค่าหัวกลับคืนมาไง กูจะเอาค่าหัวของกู คืนมา แค่นี้จิ๊บจิ๊บอะ เลเวลจะตันแล้ว เคได้ค่าหัวมาแล้ว ค่าหัวเท่าไหร่วะ แม่งน่าตบกระโหลกไอ้พวกนี้มากเลยนะ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับแต่ขอโทษไปด้วยที่พูดหยาบเพราะแม่งเกลียดไอ้พวกเหี้ยพวกเนี้ยแม่งแบบ รู้มั้งไหมว่ากูไม่อยากจะ PVP อ่ะ ก็ขอโทษด้วยนะที่พูดหยาบไปหน่อยนะแต่ก็ฝากด่าคนที่แม่งชอบ PVP กับคนที่ไม่อยาก PVP นะ คือเข้าใจไหมมันเสียค่าหัวในการคือมันเสียค่าหัวไง คืออยากแบบให้ Blox Fruits มีการปรับอัปเดตแบบทั้งเปิดปิด PVP ได้อ่ะเปิดปิดได้เปิดปิดได้อ่ะ เบื่อมากไอ้พวกแม่งชอบ PVP กูเนี่ย โอเคไปแล้วนะครับ